ครับจาก อี พี ที่แล้วที่เรามาต่อในส่วนของ เชิงชายที่เป็นไม้ดูโอนะครับ โดยใช้คำสั่งตัว beam column join นะเป็นตัว ต่อไม้นะครับ แต่ว่า ตัวเชิงชายเนี่ยสร้างมาจากตัว beam นะครับ เพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นลักษณะหลังคาเพิงหมาแหงน ถ้าใช้ในส่วนของ fascia ต่อเนี่ย มันจะสร้างรอยต่อที่สนิทไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยว อี พี นี้นะครับก็ จะมาสร้างตัว Family นะครับที่เป็นตัว C Channel ในส่วนของ เอส ซี ซี SCG C Channel นะครับ ที่เป็นลักษณะประมาณนี้ก็ ดูรูป อ่ะถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นตัว C อย่างนี้ เพราะหลังคาก็อาจจะอยู่ในร่องนี้นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนฝ้าก็อยู่ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วขอแก้นิดนึง พอดีถ้าจะทำต้องทำให้ตั้งฉากแบบนี้นะ แล้วก็ตั้งฉากแบบนี้ เวลาต่อมันจะต่อได้ตัวนี้เป็นฝ้านะ ส่วนนี้ก็เป็นครอบหลังคา ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะต้องใหญ่กว่า จันทันแล้วก็ตัว จันทันแล้วก็แปรรวมกันนะครับ อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาสร้างตัวนี้ดู มันก็จะมีขนาดอยู่ประมาณ สามสิบคูณห้า คูณหนึ่งจุดสอง แล้วก็ ยาวสามเมตรนะครับ อันนี้สามสิบเซน แล้วก็สองสองห้า มีสองไซส์ แต่เดี๋ยวเราจะมาสร้างให้มัน ปรับขนาดได้เฉพาะความสูงแล้วกัน ส่วนความกว้างก็ไม่จำเป็นต้องปรับนะครับ โอเค ซึ่ง ผมมีตัวรูปตัวนี้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาเป็นต้นแบบก็สูงประมาณ สามร้อย กับ สองสองห้า นะครับ จริงๆมีสองไซส์ แต่เราจะสร้างให้มันปรับสเกลได้เฉพาะความสูง มาที่ตัวของ Revit โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาในส่วนของไฟล์นะครับ แล้วก็ ปรับเป็น New Family นะครับ โอเค English generic beam ตัวนี้นะ Metric Structure Framing Beam and Brace ตัวนี้นะ เปิดเลยครับ โอเค ได้หน้านี้มานะครับ ได้หน้านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ มาที่หน้า left โอเค หน้า left แล้วมันคลิกตัวนี้ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ลบเส้นเดิมนี้ออกไป เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมากำหนดตัวนี้นะครับ ก็กำหนด หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็กด อี คิว แล้วก็กำหนดตัว dimension ตัวนอกครับ ประมาณนี้ โอเค แก้พารามิเตอร์ตัวนี้กด new แล้วก็ตรงนี้เป็น high โอเคนะครับ เป็น dimension ก็กดโอเคนะครับ ปรับให้มันเป็นความหนาจริงก็คือก็คือสามร้อยโอเคสามร้อยตัวนี้ถูกละ อ่ะทีนี้เราก็จะมาสร้างในส่วนของ ตัวชุดนี้นะตัวนี้ก็ อาจจะสร้างเป็น ประมาณนี้ก็ได้ครับโอเคแล้วก็กด อี คิว แล้วก็สร้าง dimension ครอบอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็แก้ให้มัน อ่าจริงๆมันมันไม่ต้องปรับพารามิเตอร์ก็ได้นะ ก็ ตัวนี้แก้ระยะให้มันได้เท่ากับยี่สิบห้า เพราะว่าความกว้างก็คือ ห้าสิบคือห้าเซน อ่า ยี่สิบห้านะ อันนี้ก็ ยี่สิบห้าโอเคส่วนความหนาตัวมันเนี่ยประมาณ สองเซนประมาณ สิบสองมิลนะครับประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่ได้หนามาก ส่วนตรงนี้ก็ copy นี้ขึ้นมาเลย copy ขึ้นมาอีกประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ก็ต้องหน่วยมิลนะ copy มาอีก สิบสองมิลนะครับเซนครึ่ง แล้วก็ copy นี้ขึ้นมาอีก ประมาณ สามสิบ โอเคนะครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็ มาสร้าง create จริงๆก็อยู่ในในส่วนหน้า extrusion อยู่แล้วนะครับก็สร้างลายเลย สร้าง อันนี้มานี่นะครับ ก็ยาวมานี่ส่วน อันนี้เราเราใช้ mirror เอา โอเคครับเลือกอันนี้ แล้วก็ mirror กลับ โอเคครับแล้วก็ลากเส้นต่อเนื่อง ครับ เพราะงั้นในส่วนนี้เดี๋ยวเรา เมื่อกี้ลืม fix นะครับกดลาย กด fix เส้นนี้นะแล้วก็ กด fix เส้นนี้นะแล้วก็เส้นนี้ด้วย ครับเส้นนี้ โอเคแล้วก็เส้นนี้ ครับก็ลองขยายดูปรับพารามิเตอร์ดูตอนนี้มันสามร้อย นะครับยาวสามเมตร ปรับให้มันเป็นขนาดอีกขนาดก็คือสองสองห้า นะครับ apply ดูโอเคขยายขยับ cancel ดูอีกที ตรงนี้ไม่ได้ขยับตาม ดูกลับครับ ตรงนี้ล็อกแล้ว อ๋อโอเค ตรงนี้เราไม่ได้ล็อก ล็อกเส้นไว้นะ ลบเส้นนี้ออกเส้นนี้ออก โอเค ปรับพารามิเตอร์อีกทีหนึ่ง เป็นสองสองห้า โอเคนะครับ โอเค ใช้ได้ก็ปรับเป็นที่สามร้อยเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ ติ๊กถูกครับ ได้ละ shape ก็ปรับในส่วนของ Material ไปปรับหน้านู้นก็ได้ครับ แล้วก็ไฟล์ Save เป็น Family โอเค เป็น S C G C Channel Facia มันกด Save โอเคครับ โหลด into project มาแล้ว แล้วก็ ลองดูที่ สาม ดี เราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวลอง select all intent visible in view โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็น นี่ตัวนี้ นะครับเนี่ยเราก็ได้ fascia มาทั้งหมดนะครับ ก็ใช้ได้รอยต่อก็ ต่อให้เราสนิทนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราอาจจะ select เลือกให้มันยกรอยขึ้นไปนิดนึง select all intent visible in view แล้วก็ปรับตรงค่าตรงนี้อาจจะเป็นสักจุดศูนย์ห้า ให้มันลอยขึ้นไปประมาณนี้ ให้มันสูงขึ้นแล้วก็ในส่วนนี้เราก็ทำเป็น flashing ครอบนะครับ ส่วนข้างล่างเราก็จบด้วยฝ้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องขยับออกไปอีกนะ เพื่อเราต้องใส่รางน้ำ โอเคนะครับ ส่วน ตรงนี้มันไม่ต่อก็ ขอลบตัวอันนี้ออก ตัวนี้ทนไม่ต่อก็ใช้ beam column join นะครับ เป็นตัวต่อ โอเคนะครับ ก็ต่อให้เราได้สนิทนะครับ ก็ไม่ยากครับลอง ไปทดลองใช้ดูครับ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ